สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพ้อกันอยู่ที่หนองบ้านดงกระพุง นี่ครับ บรรยากาศลงแหจับปลามื้อนี้ ยกยอยกสะดุ้ง ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง เห็นปลาบ่อนขึ้นใหญ่เติบอยู่ครับทางนี้ ไปเบิ่งนำกันครับ เริ่มนับถอยหลังแล้วครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ เอาจัดการเลยทื่นเลยบาดนี้ เอาบาทแรกครับสะดุ้งฝั่งเป็นแนวใด ซุปตาขาวออกลาก สั่นออก เอาตัวใดอยู่ก็เอา เอาทางคุณครับพี่น้อง
ตอนว่านขึ้นเงียบเนาะ โอ้ไม่ บ่ต้องห่วงเลย ได้
เป็นปลาขาวครับพี่น้องครับ
มันคือมุมมาหล่นบ่ สายจะไหม
อุ้ยมีติง เอาเก็บปลาขาวครับ
เป็นต่อเลย
ยังอยากขึ้นน้ำมันอยากลึกแน่ครับ โอ้นี่ไป มาแล้วปลาตะเพียนพี่น้องตัวใหญ่เติบ มันคาหลังแล้ว
อู้ ปื๊ดเต็มเลย
สั่นมันลงมาสั่นลงมาเลย
โอ้
<laughs>
แม่นอีหลีครับปลาขาวนั่นอีหลี
ปลาตะเพียนมันเกาะหลังดีๆตัว นี่มาแล้วครับหนึ่งแต้มปลาตะเพียน
แม่นปลาหลาย
ใส่งามๆครับ
ไม่นี่ตีบัดนี้ ปลาน่ะซูนคัก ซูนอยู่
นะครับมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง เป็นพัดยกใหม่
ถึงที่นี่ไหม
โอ้
คือไม่หลาย
มีโดด สั่นมันลงสั่นลงมาหาเจ้าของแล้วก็ตักเอาเลย
ตอนนี้สิบ่หลายสิ
จะเป็นปลาขาวพี่น้องอยู่ฝั่งครับ นั่นก็ได้ปลา เอาหลุดไปซ้ำออกป่องขาดบ่
แห้งขาดแห้งถือไหม
ยกเงินไปว่าอันจับจอบแม่พ่อด้วย
ครับผู้คนอยู่กลางหนองมันก็ได้อยู่ครับพี่น้อง กลางหนองมันก็มันอยู่ครับ
เอาปลาไงกินบ่ครับนี่
เอาเบิ่งสะดุ้งเซียนทางหนองเม็กบ้างพี่น้อง กระติดอยู่นิดหน่อยครับ
น้ำคักขนาดเลย
3-4 ตัวครับพี่น้อง ปลาขาวกุ้มครับ
คือขนาดบ่ฮะ
โอ้ เซียนเต๋า เซียนเต๋าเสือแดงกลางน้องพี่น้อง ปลาตองกายไง
เอาละบ่
เอาแล้วพุ่นปลาตองกายไงครับ
เด้อไผอยู่ไกล ไม่
โอ้เรียบร้อยพี่น้องตักแล้ว เอานี่อยู่ฟังพี่น้องโอ้ กระโดดตีขึ้น เอาปลากำลังแตกกำลังตื่นครับพี่น้องครับ ที่เป็นปลาขาว ปลาขาวหัวแข็งครับก็ปลาขาวกลุ่มครับ
ดูตัวนี้ยังคาอยู่สองตัว
เบิ่งทางนี้ครับพี่น้องกระเทกไลท์ให้กันครับ
ปลาสองตัวเลย
อดบ่น้อยแฮะอุ้ยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาโดปลาโดปลาโด
ปลาคอปลาโดปลาโดปลาโด
ปลาโดปลาโด ตักเลย สัวเรียบร้อยพี่น้อง ปลาสะโดขึ้นฟัง ดีแต่มันบ่โดด
โอ้ปลาตาปลากด
นี่ เอาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะหนึ่งตัว เอาเรียบร้อย ดีแต่มันบ่โดดเนาะ มันลอยมาซื่อๆนี่มันเหย่าแหบ่เหรอ
ตอนแล้วปลาโดตัวมันบ่อนนี่ได้
สงสัยเพิ่นสิเหย่าแหเพิ่นออกมาบางหัน เอาก็ได้เรื่อยๆครับ สะดุ้งฟังก็ได้ สะดุ้งด่านนี้ก็เทกดีคือกันครับ เอาครับพอได้เก็บ ปลาขาวตัวหนึ่งครับ โอ้เพิ่นมันอยู่เด้เนี่ยเพิ่นได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็ปลาโดแล้ว นะครับปลาตัวใหญ่ได้สองแล้ว สองแต้มแล้ว คือโตทักไทยบ้านพี่น้องนักปุ่น สิมีปลาใหญ่มาได้บานให้เจ้าทารัด ยกรัดเด้อปลาใหญ่สิมาเด้อปลาขาวมาล่ะ นี่ครับจะเป็นปลาขาวหัวแข็งครับปลาขาวกลมพี่น้อง เอาปลากำลังแตกกำลังตื่นพี่น้อง
โอเคผมว่าน้ำนองทางไง เป็นยังไง กลางสะดุ้งคน หาประดูหาประดูคนเตี้ยนตรงนี้เนาะ คุณจงมีแต่ไม่
ปลาขาวยังบ่อยู่ยังบ่ติด
เบิดละปลา2 บาท
เออ โอ้ปลาตะเพียน
ตามบ่ดินวะ โอ้ย ดึงแหบ่ขึ้นผู้ชม โอ้ย มื
อ เซ็ตแหจนได้ สีกสะดุ้งเข้าไปแล้วบางหันนี่ นี่
เออ ก็ใส่ของ
ชะโดใหญ่พี่น้อง เอ้า พี่น้อง ปลาในใหญ่ หมานอีกแล้วครับปลา ตัวนี้ตัวใหญ่คักแน่ โอ้ย คักแท้
ปลาในครับ
เอาครับ ขอหนึ่งแชะ เอาที่ดีเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ เอาหมานปลาใหญ่สองตัวแล้วเพิ่นพี่น้อง ปลาชะโดกับปลาใน โอ้ สุดยอดอีหลี โอ้ บาดนี่คักแท้พี่น้อง เอาสะดุ้งฟังนี่เลยครับ ปลาตองไก่
ตามผู้ใดบาด
โอ้ยพี่น้องเซียนเตา เซียนเตาหนองหานครับทีมงานพ่อสร้างหมานสุบาทพี่น้อง เพิ่นสะดุ้งใหญ่อยู่น้ำลึกครับ ปลาใหญ่เขาสะดุ้งทางคุณครับ เรียบร้อยครับปลาตัวบักใหญ่
ฟัง เข้าแหเป็นปัญหาเกี่ยวไว้นี่เฮ้ย หาเกี่ยวไม่เห็นไว้ เกี่ยวขาวมองเกี่ยว
ปลาตองใหญ่ขึ้นฝั่งครับ
บานพวกแหบรุ่นหรือบานขาดแม่พอได้เหรอ
ยังบ่อนตัวใหญ่เบิ่งนี่ แคมสะดุ้งเพิ่นน่ะ
ตัวนั้นแห้งใหญ่ตัวนั้นบานนี่พูด
โอ้ย ขาดไปซ้ำ
มันน้อยแนวตักละน้อย
พวกแหรุ่นก็ยังว่า
แนวตักน้อยโพด
<laughs> ปลาตองเขาสะดุ้งครับพี่น้อง สะดุ้งอยู่ฟังครับ อย่าว่าเด็ดบนสะดุ้งขาดพุดเด้อ แนวตักเพิ่นก็ตักได้อยู่หั่น แนวตักตักได้อยู่
แต่มีแนวตักมันก็ตักได้แล้วแต่แนวตักเพิ่น
มันตัวบ่ใหญ่ปานใดหั่นนะก็คือ มันตักได้อยู่ ครับ เอาขึ้นแพ เอาขึ้นแพเลย
เอาขึ้นก็ย่ามันก็ดิ้นไปเลยลูก ส่วนยังไงมันน้ำเลิกมันส่วนบ่ได้ แนวตักอยู่ดักอยู่ทางก้นมันก็บอกตักได้อยู่มันฟูซื่อเนาะ นั่นเป็นแนวตักแม่
เอาขึ้นแพบาดนี้
ขาดซะเนาะขาดซะเนาะ
ยกมุมนั่นยกแหยกแห
ยกแห
แหขึ้นเอาแหขึ้น
เอา อันนี้ก็ยกกล่องน้ำเพิ่นพี่น้อง
ยกแหขึ้นยกแหขึ้น
โอ้
ได้สิเป็นของเจ้าแล้วนี่
คุยรวยออก ว่านแหลัดมาแล้ว
เอาเขาฟังเอาแนวตักมาบาด
แนวตักอยู่ทางก้นเล่า
มาบาด
คนละครึ่งเด้อพ่อบ่ คนละครึ่งเด้อค่าซอยบ่ แม่นบ่โอ้ สะดุ้งมานเว้ย
นั่นดี
เอ้ได้แล้วได้แล้ว
เจ้ากำนี่ ข่อยสิเอาเรือแพออกให้เจ้าวางสะดุ้งวางลงเนี่ย กำนี่
เออเลย
เชี่ย
แบ่เลยไม่ต้องเกิด
เออพี่โอ้ยปลาตองเสี้ยนแห ครับ บ่แม่นตัวนี้บ่เนาะบาดมันไผ่จวดๆนี่ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ขึ้นแล้วตัวมันไผ่นี่บ่ฮะ <laughs> บาดนี่ ลามมาเรียบร้อยปลาบึก
แม่น เพิ่นเอาไว้
อ๋อปลาอันนี้บิ๊กไวบิ๊กไว
จักบิ๊กไวหยังล่ะบ่จัก
บิ๊กไวครับพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งผลงานครับขึ้นมาแล้วบาดนี้ ปลาขาวปลาตอง รวมๆปลาครับ
ขึ้นมาเบิดทุกคนแล้วบัดนี้ลูก
บ่ยังบ่เบิดแม่ยังมีอีกอยู่ ยังหลายคนอยู่ดอก
สวยได้จังหมานปานนี้
เอา
เห็นบ่ ออยลี่
หนูได้ไม่เยอะ
คันบ่สวยบ่หมาน
ปลาข้าวขายบ่ลูก
ขายอยู่แม่ขายอยู่
โอ้เป็นปลานี่ครับปลาตองปลาข้าว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน
เพิ่นน่ะสิไปเอาดอก
นี่คือผลงานหนองแปนบ้านดงกระพุง
ออลี่
นะครับออยลี่ออยลี่สวยและหมาน
หมานเหมือนเดิมทั้งสวนและหมานนะคะ หมานละสั้น
<laughs>
แม่เอาปลาขาวมันบอ
แม่ลูก
ปลาขาวเอาอยู่
ใส่นี่ ปลาข้าวปลาข้าวเอายักษ์สองลูก
ได้หาบได้หามพี่น้อง เจ๊เตา
ช่องไหนนี่คะโอ้ยดัง
แม่พลอยครับแม่พลอยเครื่องของพี่น้องเป็นน้อยๆได้เครื่องของ เจ๊เตาน้องเม็ก สมมากไก่จากอำเภอหนองหานเลยพี่น้องครับ อุดรธานี จนได้หามสองครับ
คุณได้ป้ายมาพร้อม
ได้ป้ายมาพร้อม
เอาเลยค่ะเท่
ไปใส่ละแม่ติ๋ว
อันโดดไปกับพ้องกัน
เท่เลยเท่บึ้มเลย
อันโดดไปกับพ่อโดดไป
ใส่ละแนวไอ้แนวก็มี
ปลาขาวก็เดียว
เอาคือบ่เทเนี่ยล่ะมันจะได้บัดนี้ เทลงปลาขนาดนี้
ได้ยินใจน้อยแต่ได้ปลา เอาเลยล่อเราบ่แม่เอา เมื่อย
ปลางาม
ไปไงเทลงเลย
เทลงเลย
เทลงเลยเทลงเลย เทลงนี่เลยเทลงนี่เลยเทลงนี่เลยเทลงเลย มันบ่มีแนวมี
เอาบ่มีถุงนี่
ไปได้ปลาน้อย เจ้าของว่าบ่เอาปลาเก้ง
ปลาตองโลละ100ค่ะปลาตอง
แล้วแต่คนสิซื้อ เอาไปเลยโลด
จ้าแล้วอีกาลีสั่งแน่อันนี้โลเท่าไดปลา
นี่ตัวน้อยนะมันจะบ่เก่าเจ้าเพ่ง อันนี้แม่อันนี้โลละ200
บ่แม่
อันนี้โล เอาเท่ลง
เทลงนี่บัดนี้มันจะ3 โล
เอาไปเร็วไปได้บัดนี้ ไปเร็ว
อยากได้ อยากได้ อยากได้
ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้
บ่ลงน้ำ
บ่ บ่ บ่ลงแม่
เพิ่นเอาหลายอยู่ดอก บ่แม่นสิเทซอยเพิ่น
ญาติกันแล้ว เอา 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 ญาติกันแล้ว เอา
ปลาเงี้ยง ปลาทะเงี้ยงสิทื่นเด้อ รถเด้อทั้งหลังเจ้ ปลาเด้อหัวหน้าเด้อ มาซื้อปลาเด้อ โอ้ มานำหนีคนสองปลา
เบิดแอดแซด
ปลากดนั่นมาตัวเดียว ปลากดนั่นเอาไม้แม่เนี่ย ปลากดนั่นล่ะ
สองสามโตอยู่แต่แม่ป้าสี่โตอยู่แต่ปลากด
เอามาไว้นี่ เอาไว้นี่ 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 เดี๋ยว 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 เอาปลากดแม่
เบิดแอดแซดคราวเดียว แย่งกันซื้อปลาพี่น้องครับ ว่าจะเทลงคราวเดียวเบิดครับ
ใส่หยังได้ อยากเห็น
ปลากดสิปักมือมีไงดีเศร้าไป
<laughs> ปวดแล้วยายเฒ่าที่เอาหลายแท้ ฮะ
ปลายังใหญ่ ปลาตัวใหญ่กับปลาไทย
ปลายี่สบใหญ่ ปลายี่สบใหญ่ยายอ้วน เฮ้ยเฒ่า เจ้าคือเอาตัวใหญ่แท้
ปลาใหญ่ค่ะ
มักของใหญ่
ปลา ปลาแท้
ปลายี่สบใหญ่
ปลายี่สบ
นี่ครับพี่น้อง
ปลายี่สบใหญ่น่ะ ปลานวลจันทร์บ่
ก็สิได้ปลายี่สบใหญ่ ปลาตอง ปลาข้าว
ของใหญ่ๆ ค่ะ
บ้านใดใดแก็บกินหัวที่ได้นอกจากยายดวง โอ้ย ถุงกับว่ามีข่อยอันอยู่ในน้ำข่อยก็
คนหมานอีกแล้ว ไปไสกะหมาน <laughs> ไปหนองไหนกะหมานดอก
ปลาจ้าปลา
นี่ตัวใหญ่ๆ ได้ฮอดปลากระโห้มาจากทางไหน กระโห้หนองนี่บ่
จ้า หนองนี่แหละ
ครับพี่น้อง ปลาตองกาย ปลาโห้ก็มี นี่ละผู้ใดก็ได้
ปลาข้าวผู้ใด
ข้าวอยู่นี่อยู่นี่
ไผบาดนี่
ปลาโห้ ปลาโห้
ปลาโห้